สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมชานนท์ เรืองกฤตยานะครับ ก็พาทีมงานบริษัทเรานะครับอนันดา Development นะครับมามาช่วยที่ทาสีอาคารที่เราปีที่แล้วได้สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเพื่อเพื่อช่วยชาวบ้านโซนนี้นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาทาสี ก็ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ทำจากใจกับทุกคนจริงๆครับ ทางผมกับทีมงานอนันดาก็จะมาช่วยทาง มูลนิธินะครับระยะเวลาประมาณสี่ปีแล้วนะครับ เราเองก็เห็นว่าเราทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะฮะแล้วเราคิดเห็นว่าผู้ยากไร้ที่ที่ต้องการบ้านในเมืองไทยเนี่ยอีกเยอะนะครับ ทาง Habitat for Humanity นี่ก็เป็นเป็นโครงการที่เราเราชอบตลอดเวลาเพราะว่าเราเราได้ไม่ใช่บริจาคเงินอย่างเดียวนะครับเราเอาจิตใจเราเอาแรงกายเรามาช่วยนะครับแล้วก็ได้สิ่งที่ได้กลับไปก็คือความประทับใจนะครับความประทับใจทางด้านจิตใจตัวเองจิตใจพนักงานทีมงานเราทั้งหมดนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมปลื้มตลอดเวลานะครับเวลามีทีมงานหลายๆคนมาร่วมงานนะครับแล้วเราก็หวังว่ามีองค์กรอื่นๆนะครับบริษัทอื่นๆที่จะจะมาช่วยนะครับชาวชาวชาวโลกร่วมโลกที่ยากไร้นะครับก็ยินดีครับ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมกับ มูลนิธิของ Habitat Humanity ด้วยนะครับผม